One Piece Card Game Presented by Halouis Home.
สวัสดีครับ ผมกัปตันปอ วันนี้จะพาล่องเรือชม Promotional Card หรือที่เรียกว่าการ์ด PR รหัส P1 ถึง P23 และซอง promo งานแข่งมีการ์ดอะไรบ้าง อยู่กับผมจนจบคลิปนี้ไม่ตกข่าวแน่นอน ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลักขอกดไลค์ กดแชร์ กด sub ช่อง HalouisHome ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ซองร่วมกิจกรรมครั้งแรกช่วงเปิดตัว One Piece Card Game มังกี้ดีลูฟี่สังกัดซูเปอร์โนวากลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง character card promo รูปแบบ stride cost 6 power 7,000 ความสามารถ ติดด้ง2ใบ character นี้ได้รับ Rush การ์ดนี้สามารถโจมตีได้ใน turn ที่ลงสนาม ต่อไป I Smell Adventure Ahead สังกัดกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง Event Card promo cost 1ความสามารถ Main นำการ์ดบนมือของเราทั้งหมดกลับเข้า deck สับ deck จากนั้นจั่วการ์ดตามจำนวนการ์ดที่นำกลับเข้า deck และ trigger สั่งใช้งานความสามารถ main phase ของการ์ดใบนี้ ต่อไปยูสทัสกัปตันคิด สังกัดซูเปอร์โนวาและกลุ่มโจรสลัดคิด character card promo รูปแบบ special cost 3 power 4,000 counter บวก 1,000 ความสามารถติดด้ง2ใบ character นี้ได้รับ Double Attack damage จากการ์ดใบนี้จะกลายเป็น 2 ต่อไปคอกคอไดสังกัด 7 เทพโจรสลัดและบาล็อกเวิร์ก character card promo รูปแบบ special cost 4 power 5,000 counter บวก 1,000 ความสามารถติดด้ง1ใบ character นี้ได้รับ blocker เมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีเราสามารถ rest การ์ดใบนี้ เพื่อเปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีมาที่การ์ดใบนี้ได้ ต่อไปไคโด สังกัด 4 จักรพรรดิและกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร character card promo รูปแบบ stride cost 7 power 8,000 ความสามารถสั่งใช้งาน main นำด้ง2ใบกลับเข้าด้ง deck ใน turn นี้ character นี้ได้รับ Banish Banish คือถ้าการ์ดใบนี้ทำ damage ได้ จะไม่สามารถสั่งใช้งาน trigger และนำการ์ดใบนั้นลงกองทิ้ง ใน1ซองมี 5 แบบ แบบละ 1 ใบ ต่อไปมังกี้ดีลูฟี่สังกัดซูเปอร์โนวาและกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง character card promo รูปแบบ stride cost 3 power 3,000 counter บวก 2,000 ความสามารถติดด้ง2ใบ ใน turn ของเรา character นี้ได้รับ power บวก 2,000 หาได้จากหนังสือ V Jump เล่มที่ 9 ต่อไป PR จากหนังสือไซเกียวจัมเล่มที่ 9 มังกี้ดีลูฟี่สังกัดซูเปอร์โนวาและกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง character card promo รูปแบบ stride cost 4 power 5,000 counter บวก 1,000 ความสามารถติดด้ง1ใบ character นี้จะไม่ถูก KO จากการต่อสู้กับ character คุณสมบัติ stride ได้ ต่อไปยามาโตะสังกัดแคว้นวาโนะ character card promo รูปแบบ stride cost 3 power 5,000 ความสามารถสั่งใช้งาน main phase rest การ์ดใบนี้เปลี่ยนสภาพ character ของฝ่ายตรงข้ามที่มี cost 2หรือต่ำกว่าไม่เกิน1ใบเป็นสภาพ rest ต่อไปทาฟาก้ารอสังกัดซูเปอร์โนวาและกลุ่มโจรสลัดฮาร์ด character card promo รูปแบบ slash cost 6 power 7,000 ความสามารถเมื่อลงสนามถ้าฝ่ายตรงข้ามมีการ์ดบนมือ 6 ใบหรือมากกว่า ฝ่ายตรงข้ามนำ life ของตัวเอง 1 ใบขึ้นมือ ต่อไปไคโด สังกัดกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรและ 4 จักรพรรดิ character card promo รูปแบบ special cost 8 power 9,000 ความสามารถ ในช่วงจบ turn ของเรา เพิ่มด้งจากด้ง deck ของเรามากสุด 1 ใบ ในสภาพ active ในหนังสือ 1 เล่มมี 4 แบบ แบบละ 1 ใบ ต่อไปซองจาก Tutorial Deck อูตะ สังกัดฟิล์ม ประเภท Leader Card Promo รูปแบบ Special Life 5 Power 5,000 ความสามารถ สั่งใช้งาน main turn ละ 1 ครั้ง rest ด้ง 1 ใบในช่อง Cost Area ใน turn นี้ character ที่ไม่มีความสามารถของเรามากสุด 1 ใบ ได้รับ Power บวก 2,000 ต่อไป Jellyfish Pirate สังกัดฟิล์ม กลุ่มโจรสลัดแมงกะพรุน character card promo รูปแบบ Special cost 3 Power 6,000 Counter บวก 1,000 ไม่มีความสามารถ ต่อไปกอร์ดอน สังกัดฟิล์ม character card promo รูปแบบ Wisdom cost 1 Power 2,000 ความสามารถ สั่งใช้งาน main เราสามารถนำ character นี้ไปไว้ใต้สุดของ deck เรา ใน turn นี้ character ของฝ่ายตรงข้ามมากสุด 1 ใบ Power ลบ 3,000 ต่อไปโคบี้สังกัดฟิล์ม กองทัพเรือ character card promo รูปแบบ Strike cost 3 Power 3,000 ความสามารถ blocker เมื่อฝ่ายตรงข้ามสั่งโจมตี เราสามารถ rest การ์ดใบนี้เพื่อเปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีมาที่การ์ดใบนี้แทนได้ และ trigger นำการ์ดใบนี้ลงสนามได้ ต่อไปซันนี่คุงสังกัดฟิล์ม และกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง character card promo รูปแบบ Wisdom cost 1 Power 3,000 Counter บวก 1,000 ไม่มีความสามารถ ต่อไปแชงสังกัดฟิล์ม 4 จักรพรรดิและกลุ่มโจรสลัดผมแดง character card promo รูปแบบ slash cost 8 Power 10,000 Counter บวก 1,000 ไม่มีความสามารถ ต่อไปทาฟาก้ารอสังกัดฟิล์มซูเปอร์โนวาและกลุ่มโจรสลัดฮาร์ด character card promo รูปแบบ slash cost 4 Power 5,000 Counter บวก 1,000 ความสามารถเมื่อลงสนามใน turn นี้ character ของฝ่ายตรงข้ามมากสุด 1 ใบ ได้รับ Power ลบ 2,000 ต่อไปบาโตโลมิโอสังกัดฟิล์มซูเปอร์โนวาและบาโตคลับ character card promo รูปแบบ Strike cost 2 Power 3,000 ความสามารถ blocker เมื่อฝ่ายตรงข้ามสั่งโจมตี เราสามารถ rest การ์ดใบนี้เพื่อเปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีมาที่การ์ดใบนี้ได้ ต่อไปเบโปสังกัดฟิล์ม เผ่ามิงและกลุ่มโจรสลัดฮาร์ด character card promo รูปแบบ Strike cost 3 Power 2,000 Counter บวก 2,000 ความสามารถ ติดด้ง1ใบเมื่อโจมตี KO character ที่มี Power เท่ากับ 3,000 หรือต่ำกว่า ของฝ่ายตรงข้ามมากสุด 1 ใบ ต่อไปเฮลเมโปสังกัดฟิล์ม กองทัพเรือ character card promo รูปแบบ slash cost 1 Power 2,000 Counter บวก 1,000 ความสามารถ เมื่อลงสนามใน turn นี้ character หรือ leader ของเรามากสุด 1 ใบ ได้รับ Power บวก 1,000 ต่อไปเบนเบกแมนสังกัดฟิล์ม และกลุ่มโจรสลัดผมแดง character card promo รูปแบบ Range cost 7 Power 9,000 Counter บวก 1,000 ไม่มีความสามารถ ต่อไปมังกี้ดีลูฟี่สังกัดฟิล์มซูเปอร์โนวาและกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง character card promo รูปแบบ Strike cost 4 Power 6,000 Counter บวก 1,000 ไม่มีความสามารถ ต่อไปยาซบ สังกัดฟิล์ม กลุ่มโจรสลัดผมแดง character card promo รูปแบบ range cost 6 power 8,000 เคาน์เตอร์บวก1,000 ไม่มีความสามารถ ต่อไป ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย สังกัดซูเปอร์โนวาและกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง event card promo cost 2ความสามารถสั่งใช้งาน main ใน turn นี้ leader ของเราได้รับ power บวก 1,000 ตามจำนวน character ของเรา และ trigger ใน turn นี้ character หรือ leader ของเรามากสุด 1 ใบ ได้รับ power บวก 1,000 หาได้จาก Meet Up Event สำหรับใครที่ชอบแข่งขัน One Piece Card Game ไม่ควรพลาด Meet Up Event แจกการ์ดด้งสีทอง หรือ Event การ์ดสีเขียว และ Standard Battle แจกซอง Standard Battle Pack Volume 1 มีการ์ดอย่างละ1ใบ ในคลิปหน้ารีวิว Starter Deck 06 สีดำ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อยากให้เราทำคลิปแบบไหน พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ ถ้าคุณต้องการสั่งซื้อสินค้า One Piece Card Game Starter Deck หรือ Booster Pack ทัก Facebook Page Halouis Home ได้เลยครับ สำหรับวันนี้กัปตันปอขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ